ไวไกลหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าจีตูนจ้า
จิตูนคะนี่ก็ไม่ได้แสงอะไรนี่มันอยู่ในบ้านนะคะทำไมจิตูนต้องใส่แว่นตา
พอดีหนูตาคล้ำ <laughs> นี่ทาปากช่วยเบนความสนใจแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้เรากดจุดช่วยได้ค่ะ เราไปดูกันเลยไหมกดจุด
ถ้ากดจุดหยุดตาคล้ำง่ายๆ แค่ใช้นิ้วกลางของทั้งสองมือ ค่อยๆ กดรอบดวงตา อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ แต่อย่ากดแรงนะ เดี๋ยวเจ็บเอาล่ะ ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน ไหนลองดูสิจ๊ะ ใช่จ้าใช้นิ้วกลาง ค่อยๆหมุน รู้สึกดีใช่ไหมคะ รู้สึก happy ขึ้นไหมจ๊ะ รู้สึกเต่งตึงใช่ไหมคะ รู้สึกเยี่ยมใช่ไหมคะ fresh ใช่ไหมคะ รู้สึกดี รู้สึกเก๋ เร็วขึ้นค่ะ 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 รู้สึกเหมือนคนใหม่ใช่ไหมคะ รู้สึกดีใช่ไหมคะ เยี่ยมค่ะ
You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic.
ใครที่ตามไม่ทันตามที่อยู่นี่เลยค่ะ